ห้องเก็บศพของโรงพยาบาลถูกปกคลุมไปด้วยแสงสลัวที่น่าวิตกกังวล โต๊ะเหล็กแวววาวเย็นเยียบ ภายใต้แสงไฟฉุกเฉิน เสียงบีบที่ดังขึ้นอย่างกระทันหันทำลายความเงียบลง เมื่อเครื่องกระตุ้นหัวใจไฟฟ้าเริ่มทำงาน การทำงานเป็นเพียงการแทรกแซงทางกลไกที่ชัดเจน พยาบาลจอยมีสีหน้าไม่เชื่อ และร้องตะโกนว่า พี่ตูน เครื่องเพิ่งส่งสัญญาณที่เตียงคนเสียชีวิตหมายเลข 5 พี่ตูนปัดความกังวลนั้นออกไปด้วยคำโต้กลับอย่างไม่ไว้ใจ ไร้สาระ ศพนั่นเพิ่งถูกส่งมาที่นี่เมื่อชั่วโมงที่แล้วเอง แสงไฟที่สั่นไหวเต้นรำอย่างน่ากลัว เสริมให้ภาพอันน่าสยดสยองของห้องเก็บศพอันเงียบสงัดดูโดดเด่นยิ่งขึ้น ประตูเหล็กของห้องเก็บศพเปิดออกดัง อีดอาด เผยให้เห็นใบหน้าของด็อกเตอร์การที่แฝงไปด้วยความวิตกกังวล เขาเพ่งมองไปในความมืดที่เย็นเฉียบ เต็มไปด้วยกลิ่นของความหนาวเย็นที่ไร้ชีวิตชีวา ดูสิ ศพยังนอนอยู่ ด็อกเตอร์การกระซิบ เสียงของเขาแทบไม่ได้ยินท่ามกลางความเงียบ แต่สุดท้ายศพนั้นก็ได้ลุกขึ้นมา ส่งเสียงครวญครางอันน่าสะพรึงกลัว ทำลายความเงียบสงบ อ้า แล้วมันได้พูดอีกว่า ฉันยังไม่ตาย มันได้ลงมือทำร้ายตูนจนเสียชีวิตลง มันก็พูด ฉันคือฆาตกร ฉันตายไม่ได้ สีหน้าของมันดูเหนื่อย แต่ว่าฆาตกรได้เข้าไปทำร้ายด็อกเตอร์การ ไม่มีใครมาช่วยได้ทัน จนด็อกเตอร์การได้เสียชีวิตลง พยาบาลจอยเรียกลิฟต์อย่างสิ้นหวัง ตาของเธอเบิกกว้างด้วยความตื่นตระหนกที่เพิ่มขึ้น หลังจากที่ฆาตกรจัดการกับด็อกเตอร์การแล้ว เดินเข้ามาหาจอย การปรากฏตัวของมันเป็นสัญญาณเตือนภัย พยาบาลจอยต้องทำตามคำสั่งมัน เพราะรู้ว่าตัวเองต้องเผชิญหน้ากับฆาตกรโหด มันถามพยาบาลจอยว่าจะทำตามที่มันสั่งไหม ไม่อย่างนั้นแกจะเป็นเหมือนผู้ชายคนนั้น ใช่ ฉันจะทำตามที่นายสั่ง พยาบาลจอยได้ตอบ แต่สุดท้าย ลุงพนักงานทำความสะอาดที่ได้เห็นเหตุการณ์ก่อนหน้านั้น แล้วได้วิ่งออกไปขอความช่วยเหลือด้านล่าง จึงพบตำรวจ และพามาจับตัวฆาตกรไป สุดท้ายรอดแค่สาวพยาบาลจอยกับลุงทำความสะอาด